ร้อนจีไหมครับร้อนๆเลยครับกรอบนอกนุ่มในเลยครับร้อนๆเลยครับ เจ้าเก่าเยาวราชเลยครับ ร้อนจีไหมครับร้อนๆเลยครับกรอบนอกนุ่มในนะครับร้อนๆเลยครับ ร้อนๆเลยครับ I see him.
Oh, that's why. So I guess we're lining up. Shall we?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 
การทีวีทุกครั้งเป็นทุกครั้ง ที่ต้องเป็น ตั้งใจทำ